เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะทุกท่าน กับผมนายจักรกฤชแก้วพะเนา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยฐานะโรงเรียนบ้านคำจันทร์ปาสานเตนุสรณ์ตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 รายวิชาที่กับผมรับผิดชอบคือรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สำหรับสภาพปัญหาและที่มาแรงบันดาลใจในการจัดกระบวนการเรียนรู้ในครั้งนี้มีอยู่2ด้านคือด้านที่ 1 ด้านบริบทโรงเรียนและชุมชนโรงเรียนบ้านคำจันทร์ปาสานเตนุสรณ์ตั้งอยู่ที่ตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นระยะทางจากโรงเรียนถึงเขตพื้นที่การศึกษาประมาณ 24 กิโลเมตรเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 89 คน ครู 8 คน ในด้านที่ 2 ด้านนักเรียน เนื่องจากทัศนคติของนักเรียนที่มีต่อรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมผู้เรียนต่างเห็นว่าเป็นวิชาที่มีเนื้อหามากซึ่งยากต่อการจดจำและก็มีเหตุการณ์ลำดับเหตุการณ์ต่างๆให้จดจำมากมายจึงเป็นผลให้ผู้เรียนขาดความกระตือรือร้นขาดความสนใจในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเมื่อเกิดปัญหาแบบนี้กับผมกับเพื่อนครูก็เลยร่วมกันประชุมผ่านกระบวนการ PLC ซึ่งจะเป็นการแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอนของผู้เรียนซึ่งกับผมก็ได้นวัตกรรมใหม่ขึ้นมาคือการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเรื่องพุทธประวัติโดยการเรียนรู้ผ่าน QR Code สำหรับแผนจัดการเรียนรู้ที่ข้าพเจ้าใช้คือแผนจัดการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องพุทธประวัติหน่วยการเรียนรู้พุทธประวัติและชาดกสำหรับการจัดกระบวนการเรียนการสอนในครั้งนี้ข้าพเจ้าใช้การจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานโดยใช้ปัญหาเป็นฐานก็คือการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้จะเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมมากที่สุดสามารถแสดงความคิดเห็นได้โดยครูมีบทบาทน้อยมากที่สุดโดยขั้นสอนเริ่มต้นโดย 1. ครูเปิดภาพจำนวน 5 ภาพเป็นพุทธประวัติตอนต่างๆให้นักเรียนดูว่านักเรียนเคยเห็นภาพเหตุการณ์เหล่านี้ไหมซึ่งเป็นการทบทวนความรู้เดิมนักเรียนก็ตอบว่านักเรียนเคยเห็นที่วัดที่อุโบสถบ้างถือเป็นขั้นทบทวนความรู้เดิม เมื่อให้ผู้เรียนดูจบแล้ว กระผมก็แจกแบบทดสอบก่อนเรียนเพื่อเป็นการประเมินความรู้ของผู้เรียน เมื่อทำแบบทดสอบเสร็จแล้วกระผมก็ได้นำ เทคโนโลยี QR Code เป็นสื่อที่กระผมคิดประดิษฐ์ขึ้นมา เปิดให้นักเรียนชม และจากนั้นก็ให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม ที่มีมือถือ ออกมาสแกน QR Code ซึ่งเทคโนโลยี QR Code จะมีทั้งภาพและก็เสียง ซึ่ง วิดีโอ ที่อยู่ใน QR Code ก็เพื่อมาแก้ปัญหานักเรียนที่ยังอ่านไม่คล่อง นักเรียนที่ยังไม่สามารถทำความเข้าใจกับพุทธประวัติได้ ก็สามารถเรียนรู้ผ่านสื่อนี้ได้ เมื่อนักเรียนออกมาแสดงมาสแกนแล้ว ก็ ให้นักเรียนกลับไปยังกลุ่ม หลังจากนั้นครูก็ได้แจกใบงาน ใบงานที่ 1 ก็คือเรียงลำดับเหตุการณ์พุทธประวัติครับ เมื่อแจกให้นักเรียนแล้วก็ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมลงมือทำ และครูก็มีแบบเรียนสำเร็จรูป ซึ่งเป็นสิ่งที่ครูประดิษฐ์ขึ้นมาอีกครับ ก็แจกให้นักเรียน นักเรียนที่ยังอ่านไม่คล่องก็สามารถเรียนรู้ผ่านพุทธประวัติผ่านวิดีโอได้ เมื่อเสร็จกระบวนการแล้ว เมื่อนักเรียนดูวิดีโอจบแล้วก็ทำใบงานเสร็จแล้ว คุณครูก็เก็บใบงานครับ และหลังจากนั้นคุณครูก็เปิดภาพต่างๆให้นักเรียนดู แล้วก็เชื่อมโยงปัญหาโดยถามว่าเหตุการณ์นี้มีความสำคัญยังไง เกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่ครับ แล้วก็มีความสำคัญยังไง เป็นการเชื่อมโยงปัญหานะครับ ครับ เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการนี้แล้ว กระบวนการต่อไป ครูก็ให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่ 2 ก็คือการระบุไทม์ไลน์โดยครูจะเตรียมรูปภาพกิจกรรมไว้ 5 ภาพครับ แล้วจากนั้นก็ให้ผู้เรียนเอากลับไปทำที่กลุ่มครับ เมื่อกลับเอาไปทำที่กลุ่มแล้วครับ ผู้เรียนแต่ละคนแต่ละกลุ่มครับ ก็เรียบเรียงเนื้อหาระบุไทม์ไลน์ช่วยกัน ซึ่งครูให้เวลา 10 นาทีครับ ซึ่งผู้เรียนก็ต่างคนต่างมีความสนใจรีบลงมือทำเพื่อให้เสร็จตามเวลาครับ เมื่อครบ 10 นาทีแล้ว คุณครูก็ให้นักเรียนออกมานำเสนอครับ เมื่อออกมานำเสนอแล้วครับ ผู้เรียนแต่ละคนนะครับมีความสุขมากครับ เพราะว่าผู้เรียนสามารถระบุเหตุการณ์ต่างๆ ได้ อย่างถูกต้องครับ ตั้งแต่ประสูตินะครับ ออกผนวดตรัสรู้นะครับ ทรงเผยแผ่ศาสนาจนถึงปรินิพพานครับ เมื่อเสร็จกระบวนการนำเสนอเสร็จแล้วครับ อันสุดท้ายขั้นสรุปครับ ครูก็มีเกมนะครับ เป็นสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาครับ ก็คือเกมแฟนพันธุ์แท้พุทธประวัติครับ โดยให้เรียนแต่ละคนนะครับ เลือกเลขขึ้นมาครับ เลข 1 2 3 4 เปิดทีละภาพครับ ผู้เรียนทุกคนครับ ทุกกลุ่มครับต่างตอบได้ครับ ซึ่งถือว่าเป็นขั้นที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดครับ แล้วก็มาอย่างขั้นสุดท้ายครับ คือขั้น ทำแบบทดสอบหลังเรียนครับ ขั้นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการสรุปบทเรียน ครับก็เพื่อเป็นการทราบผลของการจัดการเรียนการสอนว่าจะมีความประสบความสำเร็จมากเพียงใดครับก็คือมาดูที่หลังผลจัดการเรียนรู้ครั้งนี้ครับก็ถือว่าผู้เรียนประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับ ผลจากการจัดกิจกรรมทั้งหมดนี้นะครับ ในการใช้ การเรียนรู้แบบผสมผสานโดยใช้ปัญหาเป็นฐานก็ทำให้ผู้เรียนนะครับมีความกระตือรือร้นมีความสนใจที่จะศึกษาวิชาพุทธประวัติครับ แล้วก็ทำให้ผู้เรียนนะครับไม่มีความเบื่อหน่าย ต่อการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาต่อไปครับ ซึ่งผลการจัดการเรียนทั้งหมดนี้นะครับที่กล่าวมาครับก็เป็นผลนะครับในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์นะครับ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรม เรื่อง พุทธประวัตินะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่านสำหรับการรับชมนี้กับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ